ความหมายของการรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก บางคนเชื่อว่าความรักไม่ใช่ความรักหากมีเงื่อนไข ความรักนั้นไม่ใช่ความรักถ้ามันไม่แน่นอนพอๆกับฐานของมัน แต่เป็นสิ่งที่คงอยู่แม้ว่าสิ่งดีๆจะจางหายไปก็ตาม เราเรียกสิ่งนี้ว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ทุกคนยอมตายเพื่อรับแต่ยากที่จะให้ สิ่งที่บริสุทธิ์และหายาก มีความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เราต้องกำจัดพวกมันและต้อนรับความรู้สึกใหม่ที่แท้จริง หยุดคิดว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนำมาซึ่งการยอมจำนน ไม่ควรทำให้เรากลายเป็นคนที่มักจะตอบว่าใช่ ผู้ที่จะยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้เกียรติคนที่พวกเขารัก ไม่ควรขัดขวางไม่ให้เราสร้างพลังให้ตัวเอง เพียงเพราะเราหมดแรงในการรักษาความสัมพันธ์ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ควรสร้างแรงผลักดันในตัวเรา เป็นการให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แต่เรารู้ว่าควรมีข้อจำกัด เพราะเราเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับพวกเขา มันไม่ควรทำให้เราอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า แต่ทำหน้าที่เป็นพลังสร้างสมดุลในความสัมพันธ์ สร้างความเคารพซึ่งกันและกัน หยุดคิดว่าการรักอย่างไม่มีเงื่อนไขหมายถึงการยอมทำผิด เรายอมรับความไม่สมบูรณ์ของพวกเขา เราไม่รังเกียจข้อบกพร่องเล็กน้อยของพวกเขา แต่เราไม่ควรทนกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยเจตนาที่พวกเขากระทำ รักไม่มีเงื่อนไขเห็นแล้วพึงพอใจแต่ไม่ต้องการ แต่ด้วยความเอาใจใส่และอ่อนโยน เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้พวกเขาเปลี่ยน แต่เราต้องแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเช่นกัน ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไม่ได้บีบบังคับเรา มันควรจะทำให้เราแสดงออกว่าเรารู้สึกอย่างไรตามสิ่งที่เราเห็น เพราะแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลว เราจะยังพิสูจน์ว่าเรายังรักพวกเขา หยุดคิดว่าการรักอย่างไม่มีเงื่อนไขต้องใช้ทั้งชีวิตของเรา การทุ่มเทให้พวกเขาอย่างมากมาย และไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เป็นวิธีที่ดีในการแสดงว่าเรารักพวกเขาจริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ควรเก็บบางอย่างไว้เพื่อตัวเราเองด้วย อย่าประนีประนอมกับความต้องการของเรา อย่าหมดทุกอย่างเพราะเราจะทำให้ไปต่อได้ เราจะทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปได้อย่างไร เมื่อทุกอย่างผิดพลาดหลังจากที่เราไม่มีเวลาดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง เราจะบรรลุความฝันที่เราสร้างไว้กับคนที่เรารักได้อย่างไร ทั้งๆที่เราไม่เคยเอาเวลามาปูพื้นฐานให้ตัวเองเลย เราจะพูดได้อย่างไรว่าเราไม่สามารถทิ้งพวกเขาได้ เมื่อเราทิ้งตัวเองตั้งแต่แรก มันเป็นเพียงวัฏจักร เราให้สิ่งที่เรามี ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ได้สอนให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง แต่สอนให้เราสร้างชีวิตที่สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีในด้านอื่นๆ เรามาเริ่มคิดว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเป็นสิ่งที่เพิ่มคุณค่าของเรา บ่อยครั้งเราคิดว่าเราไม่สามารถให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขได้ หากเรายังคำนึงถึงคุณค่าของตัวเองด้วย แต่ความจริงก็คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้น เป็นวิธีที่ดีกว่า หากเราเลือกที่จะปกป้องคุณค่าที่เราสร้างมา มันทำให้เราฉลาดขึ้น เมื่อเรารักด้วยปัญญา เราเรียนรู้ว่าความหมายที่แท้จริงของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขคือ ความรักเพื่อการเติบโตของทั้งสองฝ่าย มันหมายถึงการดูแลพวกเขาในขณะที่เราดูแลตัวเอง มันหมายถึงการที่ทำให้พวกเขามีความสุข ในขณะที่ทำให้ตัวเรามีความสุข มันหมายถึงการปลูกฝังให้พวกเขาคิดว่าเรามีค่าพอๆกันหากได้รับความรักในปริมาณที่เท่ากัน ไม่ใช่แค่ด้านเดียว ไม่ใช่แค่ปล่อยให้คนที่เรารักมองข้ามความรับผิดชอบ ในการปกป้องคุณค่าของตัวเอง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ยืนหยัดอยู่บนหลักการของเรา รักษาคุณค่าของเราให้บริสุทธิ์และหวงแหน เป็นการมั่นใจว่าเราสามารถรักอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะเราก็ทำเช่นเดียวกันกับตัวเอง ดังนั้นหากพวกเขายังคงเลือกที่จะเดินจากไป มันก็ไม่ใช่การสูญเสียทั้งหมด เรารักอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยความกลัวที่จะสูญเสียพวกเขาไป เราไม่ได้รักโดยไม่มีเงื่อนไขเพื่อให้ดูดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราไม่ได้รักโดยไม่มีเงื่อนไข เพียงเพื่อโน้มน้าวให้เขารักเรากลับ เรารักโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำ อันที่จริงแนวคิดเรื่องการไม่มีเงื่อนไขควรจะมีอยู่แล้วในเรื่องความรัก มิฉะนั้นจะไม่มีวันเป็นความรักที่แท้จริง